บุคคลที่รับจ้างสมัครเข้ารับเลือกตั้งมีความผิดสถานใด ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล หรือนายกเทศมนตรี หากมีผู้ที่รับจ้างสมัครเข้ารับการเลือกตั้ง บุคคลดังกล่าวจะมีความผิดสถานใด ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 มาตรา 54 บัญญัติไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดเรียก รับ หรือยอมจะรับเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อให้ตนสมัครรับเลือกตั้ง ห้ามมิให้ผู้ใดให้ เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด เพื่อให้ผู้นั้นหรือผู้อื่นสมัครรับเลือกตั้ง ประกอบกับมาตรา 126 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 54 มาตรา 65 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 มาตรา 67 วรรค 1 มาตรา 84 มาตรา 85 วรรค 1 มาตรา 88 มาตรา 92 มาตรา 99 หรือมาตรา 101 ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ดังนั้นบุคคลที่รับจ้างสมัครเข้ารับการเลือกตั้ง จึงมีความผิดตามกฎหมายดังนี้ 1. ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ